เก็บไว้นานๆมันพาไปเป็นโรค NCD คือโรคความเสื่อมของวัย
พี่มาซื้ออะไรคะ
ซื้อผักออร์แกนิกกินสิ ซื้อกินบ้างสลับกันกับพวกการกินอาหารนอกบ้าน
กินอาหารนอกบ้านมันไม่ดีเหรอคะ
อาหารนอกบ้านไม่มีใครเขาใช้วัตถุดิบอย่างนี้ให้เธอนะ เนี่ย ตำลึงกำนี้40 บาท เธอ ตลาดไทยเขาขายกำหนึ่ง5 บาท10 บาท ราคาต่างกันไม่ต่ำกว่า5 เท่า6 เท่าอ่ะ งั้นคืออาหารนอกบ้านเขาใช้อาหารที่มันมียาฆ่าแมลง ปนเปื้อน ฉีดเช้าเก็บเย็นก็มี ฉีดเช้าเก็บบ่ายก็มี เพราะฉะนั้นน่ะ ทุกวันนี้นะ เรารับสารพิษจากยาฆ่าแมลง สารเคมีเหล่านี้เรารับกันทุกวันนะ ถ้าเกิดใครก็ตามที่กินอาหารนอกบ้านอยู่ประจำนะ ย้ำว่าประจำนะ แล้วก็มีผื่นขึ้น นอนไม่ค่อยหลับ ผิวพรรณแบบหมอง รู้สึกไม่ค่อยสดชื่นอ่ะ แปลว่าร่างกายเราอ่ะ เริ่มมีสารเคมีตกค้างเยอะ แล้วยิ่งเริ่มถ่ายแข็ง เขาเรียกว่าธาตุแข็งอ่ะ เริ่มถ่ายไม่ค่อยคล่อง ท้องเขาเรียกอะไร ท้องผูกใช่ไหม ท้องผูกเยอะๆ พวกนี้แหละคือมันเป็นอาการของการที่มีสารเคมีในร่างกายตกค้างเยอะ มันส่งผลอย่างนี้นะ ก็ต้องพยายามสลับ มาทานผักดีๆบ้าง แล้วก็ทาน INSOLAR เพื่อจะช่วยดีท็อกทิ้ง เก็บไว้นานๆ ร่างกายไม่ดีนะจ๊ะ
แต่ตอนนี้หนูทานโปรไบโอติกอยู่นะคะ ช่วยได้ไหมคะ
โปรไบโอติกช่วยแต่ไม่ได้ช่วยเรื่องสารเคมีนะ โปรไบโอติกช่วยให้สมดุลในลำไส้กลับมาทำงานได้ดีขึ้น ช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกัน แต่สารเคมีที่มันเต็มร่างกาย มันก็ไม่สามารถที่จะช่วยทำให้ผื่นแล้วหายไป กลับมาหลับลึกได้ หรือว่าตื่นมาแล้วสดชื่น ผิวพรรณผ่องใสขึ้นนะ โปรไบโอติกจะไม่สามารถก้าวข้ามไปช่วยในฝั่งของการเอาสารเคมีออกจากร่างกายเราได้นะจ๊ะ ดังนั้นถ้าเกิดอยากทานโปรไบโอติก ทานไปมันก็ช่วยปรับสมดุลลำไส้ แต่ก็ต้องเอาสารพิษออกจากร่างกายเราด้วย เก็บไว้นานๆ มันพาไปเป็นโรค NCD คือโรคความเสื่อมของวัย ร้ายแรงที่สุดก็คือ มะเร็ง รู้แล้วกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆรู้ด้วย คนที่เขาป่วยอยู่ในสภาพร่างกายแบบนี้จะได้รู้ว่าอะไรคือเป็นตัวช่วยและเป็นทางแก้